พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าพระสุตตันตปิฎกเล่มที่เจ็ด สังยุตตนิกายสขาทวรรคนิโมกขสูตรที่สองข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ พระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีเขตพระนครสาวัตถีครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามล่วงไปแล้วเทวดาองค์หนึ่งมีวรรณงามยังพระวิหารเชตวันทั้งสิ้นให้สว่างเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วจึงถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรสวนข้างหนึ่งเทวดานั้นครั้นยืนอยู่ณที่ควรสวนข้างหนึ่งแล้วแลได้กราบทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์พระองค์ย่อมทรงทราบมรรคเป็นทางหลีกพ้นผลเป็นความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายหรือหนอพระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าท่านผู้มีอายุเรารู้จักมรรคเป็นทางหลีกพ้นผลเป็นความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายโดยแท้จริงเทวดาถามข้าแต่พระองค์ผู้ไม่มีทุกข์ก็พระองค์ย่อมทรงทราบมรรคเป็นทางหลีกพ้นผลเป็นความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายอย่างไรเล่าพระผู้มีพระภาคทรงวิสัชนาโดยคาถานี้ว่าท่านผู้มีอายุเพราะความสิ้นภพอันมีความเพลิดเพลินเป็นมูลเพราะความสิ้นแห่งสัญญาและวิญญาณเพราะความดับเพราะความสงบแห่งเวทนาทั้งหลายเราย่อมรู้จักมรรคเป็นทางหลีกพ้นผลเป็นความหลุดพ้นนิพพานเป็นที่สงัดของสัตว์ทั้งหลายอย่างนี้จบบทคาถานี้